EP นี้ครับพบกับบุคคลท่านหนึ่งครับซึ่ง FC เนี่ยโอ้โหขอกันมามากมายเหลือเกินว่าอยากให้หนุ่มคงกระพันเนี่ยมาพูดคุยกับบุคคลท่านนี้ ท่านเป็นวีรบุรุษของชาติครับเป็นนักรบตัวจริงที่มีเกียรติประวัติโอ้โหเรียกว่าเป็นสุดยอดนักรบ 6 สมรภูมิ
ทหารที่ไปรบเนี่ยมันจะมีความผูกพันด้านจิตใจอย่างมากมันไม่เหมือนทหารที่ไม่ไปรบเราเป็นทหารด้วยใจเราไม่คิดอะไรจะได้ดีขนาดไหนเราไม่คิดแต่เราได้ทำหน้าที่ของทหารรักษาประเทศชาติความมั่นคงของชาติอันนี้ก็ถือว่าเราได้ทำอย่างสุดกำลังเราแล้ว เขาก็บอกเฮ้ยลองแจ้งกำลังจะแตกใครจะไปลาวสมัครเลยความรู้สึกมันแปลกนะมันรู้ได้ทันทีได้ความรู้สึกของทหารที่ลงเฮ้ยโอ้โหตรงนี้มันไม่ไหวเว้ยนรกก็เบาอันนี้ <laughs> คิดอย่าง
ทำไมคิดอย่างนั้นพ่อ
นั่นจริงๆเลย มันต้องหลบอยู่ในคูอย่างเดียว
ตั้มตั้มตั้ม
พอมาโดนแน่เพราะว่ามันอยู่ข้างบนหมด โอ้ว่าขึ้นเขาเอาขึ้นไปบนสกายไลน์ศพเต็มเลยนะเต็มเลยเหม็นโอ้โหคิดเลยว่าจะเอาชีวิตรอดยังไงจะรอดหรือไม่รอด
สนับสนุนโดย โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก I Can Read เริ่มต้นที่นี่ ภาษาอังกฤษดีตลอดชีวิต
มาพบกับท่านเลยดีกว่านะครับท่านพลตรี ประจักษ์ วิสุตกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดี
ขออนุญาตเรียกว่าคุณพ่อประจักษ์นะครับวันนี้นะฮะถือเป็นเกียรตินะครับ
ได้เลยลูกได้เลยได้ ครับ
วันนี้นะฮะหนุ่มคงกระพัน official ก็จะมาพูดคุยกับคุณพ่อตั้งแต่วัยเด็กวัยหนุ่มจนมาถึงการเป็นสุดยอดนักรบแล้วก็ไปรบปกป้องบ้านเมืองนะฮะตั้งหลายสมรภูมินะฮะจนเป็นที่มาของตำนานสุดยอดนักรบวีรบุรุษท่านนี้นะฮะเดี๋ยวเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องราวของคุณพ่อประจักษ์ตอนวัยเด็กเลยฮะ
ขอบคุณมากที่ให้เกียรติมา สัมภาษณ์มาคุยกับพ่อในวันนี้นะก็จะเล่าชีวิตตอนเด็กๆให้ฟังว่ามันเป็นยังไง
ครับ คุณพ่อเป็นเด็กตอนเด็กๆคุณพ่อเป็นคนที่ไหนฮะ
ตอนเด็กๆเนี่ยนะก็เป็นคนเกิดที่กรุงเทพอะที่สวนอ้อยเขาเรียกสวนอ้อยใกล้ๆสวนลื่นอะตรงข้ามโรงพยาบาลวชิระเด็กกรุงเทพเลย
เด็กกรุงเทพ ครับ
นะเกิดตอนสงคราม โลกครั้งที่สองจบคือญี่ปุ่นกำลังจะแพ้
ครับครับ
นั่นแหละแล้วก็เกิดตอนนั้นอายุสักขวบสองขวบก็เห็นเขาเล่าให้ฟังว่า ต้องหลบไอ้เครื่องบินไอ้อเมริกามาทิ้งอ่ะ
วิ่งทิ้งระเบิดอืม
B-24นะตอนนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่คุณพ่อจำไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้ครับพี่สาวเล่าให้ฟังว่าหอบกันลงตุ่มเขาใช้ตุ่มหลบภัยแล้วมันก็ทิ้งอยู่แถวบ้านนั่นแหละสวนอ้อยนะเพราะว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์ของเป้าหมายของอเมริกันก็คือ ร1,400 นะแถวสวนลื่นเมื่อก่อนเขาเรียกร1,400ก็โดนทิ้งระเบิด
ครับ ครับครับ
ก็มีคนตายเยอะนะมันไม่ได้ลงเฉพาะม.4มันลงแถวสวนอ้อยก็เยอะ
ครับ โอ้ยตอนนั้นโดนกัน
โอ้ฮะนั่นแหละนั่นแหละ
เยอะเลย
ก็เกิดตอนสงคราม
ครับ
พี่น้องเนี่ยมีถึง6 คน
ครับ
พ่อเป็นคนสุดท้องแต่พี่ชายคนโตเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ไม่ทัน
ครับ
เห็นพี่ชายก็เหลือแต่พี่สาวคนโตก็
ครับ
เป็นหมอดร.พัชราวิสุทธกุลแล้วก็มีอีกคนก็คือจันทนาวิสุทธกุลซึ่งพี่คนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มีพี่ชายคนก็เป็นทหารเรือ
ครับ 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 อ้าวนี่ไงทหารเออ
เป็นทหารเรือเป็นทหารแต่ก็ลาออกตอนนาวาตรีนาวาโทนะแต่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
ครับ ครับ
ส่วนพี่สาวอีกคนที่ ก่อนจะถึงลุงเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วลัคนาวิสุทธกุล
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาถึงพ่อเนี่ย
ครับ
ประจักษ์วิสุทธกุลก็มี6 คน
ครับ
แต่ตอนนี้เหลือ3แล้ววะ แก่ <laughs> กันหมดแล้ว
ก็คุณพ่อเป็นคนเล็กนะคุณพ่อก็จะ80แล้วอะโอ
ใช่ใช่
้
นอกนั้นก็นู่นแล้วคนโตสุดก็เกือบ90แล้วมั้ง
แข็งแรงมาก ครับครับ
พี่แอลอ่ะ
ครับคุณพ่อตอนเด็กๆซุกซนไหมตามภาษาเด็กผู้ชาย
โอ้โห ชีวิตวัยเด็กเนี่ยเท่าที่จำได้อะโคตรโคตรซุกซนเลย
โคตรโคตรเลยฮะ
ใช่ สมัยก่อนเขาจะมีวงล้อ
ครับ
จักรยานเขาใช้สี
ครับ ครับ
โอ้สีเก่งมากวิ่งโอ้วิ่ง เพราะมันแข็งแรงโดยธรรมชาติ
เป็นเด็กที่แข็งแรงนะโดยธรรมชาติเพราะเราเป็นเด็กผู้ชาย
แข็งแรงโดยธรรมชาติแล้วตอนหลังไปอยู่โรงเรียนขัตติยานีพดุงอยู่ตรงสุโขทัย
ครับ
ไปเรียนจบป.4 ที่นั่นเพราะไอ้ถนนสามเสนเมื่อก่อนมันจะมีต้นมะขามเยอะเลย
ครับ
ไอ้ถนนสุโขทัยอ่ะ
ครับ
แล้วก็ต้นมะขามทุกต้นนะตอนไปเป็นนักเรียนอยู่ที่ขัตติยานี
ครับ
ขึ้นมั่งทุกต้นเลยขึ้นเก็บกินมั่งแถวนั้นเนี่ยมันจะมีคลองเยอะเลยนะ
ครับครับ
แถวสวนลื่นสวนอ้อยเนี่ยคลองไปถนนสุโขทัยสามเสนอ่ะ
ครับ ครับ
ก็จับจิ้งหรีดจับปลากัดปลาเข็มอะไรเนี่ยมาเลี้ยงแล้วก็กัดกัน
โอ้สมัยนั้นยังมี
โอ้ย
ประกัดประเข็มเลยคุณพ่อเหรอโอ
มี เยอะเลย ลุย
้อืม
เจอปลากัดปลาเข็มก็ช้อนกลับบ้านมาเลี้ยงอะไรนะ
อืม
สนมากแล้วก็ ตอนนั้นก็หัดว่ายน้ำเนี่ยนะหัดเอง
ครับ
สมัยนั้นสวนนันทาเนี่ยมันจะมีคลองแล้วมันจะมีน้ำขึ้นลงไหลไปไหลมา
ครับ
ก็เล่นน้ำอยู่งั้นกับพี่แล้วก็เป็นเองตอนหลังนี่มันไปเล่นบนที่แม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานกรุงธนเลยตอนนั้นสะพานกรุงธนจะสร้างใหม่ๆฝั่งธนเนี่ยเป็นสวนทั้งหมด
ครับ โอ้โห ครับ
ปีนลงจากสะพานกรุงธนเนี่ยลงไปที่ต่อหม้อ
ครับ
แล้วก็ไปนั่งดูพี่เขาเล่นเขาเกาะเรือพ่วง
อืม ครับกระโดดน้ำเออฮะฮะ
มันมีทั้งแพ ทั้งเรือทั้งอะไรนะเขาก็ว่ายไปเกาะเล่นไปเล่นมายิ่งแพยิ่งสนุกขึ้นไปโอ้นั่งบนแพฉับเลย
ฮะ ฮะ
ตอนหลังบอกเอ้ยกูก็เกาะได้เลยว่ะก็โดดตูมลงไปเลย
ครับ
ไปเกาะโอ้โหตอนนั้นมันเผอิญไอ้เรือข้าวเป็นไม้สูงๆนะ
ครับ ครับ ครับ
ไปเกาะมันเกาะไม่ได้มันจะโดดเข้าเรือ
โหอันตราย
ลองเฮ้ยพี่ช่วยด้วยให้พี่มาช่วยพี่ก็โดดมาช่วยไอ้เกือบตาย สมัยนั้นเด็กสมัยถ้าชนนี่มันรอดได้ถือว่าโชคดีนะ
เกือบไม่มีพลตรีประจักษ์แล้ว
แต่ตอนหลังมันแข็งอ่ะมันแข็งขึ้นว่ายข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาได้เกาะเรือพ่วงเองเลย
ฮะ โอ้
เรือเดียวยังเกาะได้
จึงเป็นที่มาของความแข็งแรงในวันที่เราไปเป็นทหารนะ
ไม่กลัวอะไรไม่กลัวอะไรน้ำเนื้อไม่กลัว
เออ ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาว่ายข้ามสบายก็อะไรนี่ไงมันเริ่มต้นของไอ้ชีวิตอย่างเงี้ยมันซน
ครับ ครับ
สวนฝั่งธนเนี่ยเข้าไปปีนต้นมะม่วงมะพร้าวเอามะพร้าวก็มากินกันไป
ซนแต่ไม่ได้ถึงขั้นเกเรอะไรใช่ไหมเออแต่ซนตามภาษาเด็กผู้ชาย
<laughs> ช้อนมากัดมันเห็นฝั่งทน ไม่ก็ซนแบบนั้น แต่ก็โดนพ่อตีเขี้ยวเข็นนะเขี้ยวเข็นจนจบป.4 จากขัดเรียนอยู่ก็ไปเข้าสวนกุหลาบ
ครับ ครับมหนึ่งนะ
ม.1 เขามีม.1
มัธยม
ถึงม.6 ม.7 ม .8 เราก็เข้าม.1
ครับ
ก็เรียนอยู่ชั้นไม่ใช่ชั้นคิงชั้นอะไรเราเรียนชั้นงอเนี่ยจำไม่ได้ ก็มันก็ เรียนพอไปได้อะพี่สาวเนี่ยกับพี่ชายที่เป็นทหารเรือเขาเรียนเก่งมากสองคนนะเขาเป็นหมอคนอีกคนก็เป็นทหารเรือเนี่ยเขาที่หนึ่งที่สองทหารเรือเลยแหละ
คุณพ่อก็เก่งก็เข้าสวนกุหลาบได้นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ
เก๋ กลางวันเนี่ยหลังจากกินข้าวก็ไม่ทำอะไรนอกจากไปเตะฟุตบอลมั่งไปเตะอะไรก็ไม่รู้อยู่ คือเหงื่อพลักอ่ะกว่าจะขึ้นไปเรียนโอ้
อืม ชอบเล่นกีฬานะคุณพ่อชอบทางกีฬา
ชอบเล่นกีฬา เป็นนักกีฬา
ก็ไปเข้า
แต่ก็ยังซนอยู่ยังเล่นจิ้งหรีดกัดปลากัดเลยมันชอบต่อสู้อ่ะ
อืม ครับ
มันจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นบาปว่ะเราก็ไม่รู้อ่ะตอนนั้น ชอบไปล่านกล่าอะไรเงี้ยมันไม่ดีเลย
ยิงนกหนังสติ๊กเงี้ยนะคุณพ่ออืม
นั่นแหละแล้วตอนหลังนี่ไปเห็นนกมันตายชักปลงไว้ชักจิตใจชัก สำนึกบาปนะก็เฮ้ยกูไม่เอาแล้วตอนนี้กูไม่ยิงมันยิงแบบเล่นเนี่ยมันบาป
ครับ ครับ
ก็เลิกยิงนกแต่ก็ยัง กัดประกัดไปที่อยู่
ครับ คุณพ่อแล้วหลังจากพอจบม.6 ไปสอบเข้าเรียนเตรียมทหาร
ใช่ใช่ตอนชั้นม.6 เนี่ยพ่อก็เคี่ยวเข็นนะเพราะในบ้านจะมีห้องเรียนพ่อทำห้องเรียนไว้
ครับ ครับ ครับ
คนอาชีพเป็นครูสมัยก่อนเป็นงั้นมีไม้เรียวมีกระดานดำมีชอล์กมีอะไรพร้อมที่จะสอนลูกก็สอนนู่นสอนนี่แต่เราก็ไม่ค่อยเรียนนะมันซนอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
พอเพื่อนมาตบลูกฟุตบอลผ่านหน้าบ้านอ่ะหงุดหงิดแล้วอยากจะไปเตะฟุตบอล
ครับ
พ่อเอ้ยโมโหมึงไปไปไปซะรำคาญเขามันหงุดหงิดไม่มีสมาธิเรียน
ครับ ครับ
วิ่งจากบ้านเนี่ยแป๊บเดียวถึงสนามเสือป่าเลย เตะฟุตบอลเสร็จกลับพ่อถือไม้เรียวหน้าประตูหัวปับปับทุกวันโดนทุกวันแต่ก็
แต่ก็ให้ไปทุกวัน
ทน กลับไปทุกวัน อาบน้ำกินข้าวเสร็จมาเรียนหนังสือ
โอ้รักฟุตบอลมาก
เป็นนักฟุตบอลตอนนั้นเคยเป็นนักฟุตบอลของทีมชาติที่เขาเรียกเยาวชนทีมชาติ
ครับ คุณพ่อเล่นไปเยาวชนทีมชาติเลยเหรอ
มีอยู่ปีหนึ่งใช่
โอ้
ไปฝึกไปซ้อมที่ปตอเกียรติกายอ่ะ
ครับ
ถ้าเข้าทหารไม่ได้ธนาคารเตรียมเอาตัวไปแล้วเราบอกมาพอดีไปเข้าเตรียมทหารได้นะ
ตอนนั้นเล่นตำแหน่งอะไรคุณพ่อ
ปีกเร็วมาก
วิ่ง ริมเส้นปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดเลยนะโอ
ใช่เบอร์ 7 จำได้แล้วตอ้นเป็นนักเรียนร้อยก็เป็นปีกของทีมโรงเรียนในร้อย
ครับ โอ้โห
เป็นปีกซึ่งเร็วมากแต่ตอนหลังโดนหักขาเลยเพราะมันเร็วมากไม่มีใบเหลืองใบแดงอ่ะ
นี่ อ๋อตอนหลังบาดเจ็บเอ็นขาด
เพราะมันเร็วมากเลี้ยงทีถึงโกไอ้ตำรวจนะ
ต้องสไลด์ไว้ก่อน
โกตำรวจมันหักขาเลยกำลังจะชูดโอ้โหดิ้นพลาด ดิ้นพลาดเลยแล้วพอลูกมายังจะไปอีก
อืม
แต่ไม่ได้ขามันเหมือนขาหลุดว่ะ
ครับครับ
มันก็เหมือนใช้กรรมตอนที่เรากัดจิ้งหรีดอ่ะ <laughs> เหมือนกันเลยโอ้มันเจ็บปวดทรมานมากเลย
ครับ
โอ้โหแล้วก็ขามันหลวมมาตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่เป็นนักเรียนลอย
ครับ ครับครับครับแล้วตอนนั้นน่ะคุณพ่อครับพอเข้าสวนกุหลาบในระดับมัธยมเนี่ยเรามาอยู่สายสามัญเราจะไปทางเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้จะไปทางไหนก็ได้ทำไมคุณพ่อถึงเลือกไปเป็นทหาร
ก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะเข้ามหาวิทยาลัย
ไม่ได้คิดที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเลย
ไม่คิดเลยแต่สอบเตรียมทหารเนี่ยนะมันมีเรื่องนะมันมีเรื่องที่ควรจะเล่าสอบปีเดียวปีแรกไม่ได้ไม่รู้เรื่องไม่ติดฝุ่นเลยนะไม่ได้ติวไม่อะไรพ่อก็สอนไปถึงขนาดพ่อด่าว่าไอ้เลือดจางนะโอ้โหเจ็บใจมาก
ครับ ทำไมว่าอย่างนั้นน่ะเลือดจางคือหมายความว่า
มันเจ็บอาจจะเป็นจิตวิทยาของพ่อนะบอกว่าพี่เขาเรียนเก่งอ่ะเป็นหมอเป็นนักเรียนในเรืออะไรเงี้ย
อืม ครับ อ๋อเออ
บอกมึงเนี่ยเอาดีก็ไม่ได้หรอกมึงไอ้เลือดจาง
อืม
ถ้ามึงสอบได้นะน้ำท่วมหนังเป็ดโอ้โหนี่ <laughs> มันเจ็บใจจริงๆเลยว่ะโอ้โหพ่อ ดูถูกเราขนาดนี้เชียววะเลย
ครับครับ
มันเกิดไอ้นั่นมา
ก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเราต้องทำให้ได้
นี่แหละมันแปลกมันอาจจะเป็นเทคนิคของพ่อนะ
แน่นอนนะแน่นอน
มันแปลกว่ะแล้วตั้งแต่นั้นเราก็มุ่งไปซื้อไอ้หนังสืออะไรที่เขาสอบเก่าๆอะไรมาแล้วพ่อก็ติวภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
ติวคณิตศาสตร์ติววิทยาศาสตร์ให้โอ้โหสอบได้ไว้ปีสอง
ครับ อืม
มันไม่รู้ว่ามันมหัศจรรย์หรือว่าดวงเนี่ยมันจะเป็นทหารมันต้องไปเป็นทหารรับใช้ชาติ
ครับ ครับ
สอบได้เราก็งงว่าคนมันเยอะจริงๆสมัยก่อน
ครับโอ้โหทุกคนอยากจะเป็นนะเออ
ต้องหัวกะทิจริงๆ สมัยนั้น มัน 7-8 พันเนี่ยเป็นเกือบเป็นหมื่นนะพอลงมานี่โอ้โหมันเยอะจริงๆเลยไปสอบที่ตึกแดงเรียนร้อย
สมัยนั้น7-8 พันมันหมื่นเนี่ยเขาเอา
มันเอาแค่100 200เนี่ย
โอ้โห
200 กว่าคน เฮ้ยติดรอบแรกเลย
ครับ
ตอนนี้พ่อเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่กระทรวงศึกษาอยู่ตรงข้ามกันเลยประตูที่สอบโรงเรียนเราก็รีบไปรายงานพ่อบอกพ่อหนูสอบ
ครับ ครับ ได้แล้ว
ติดแล้วนะเตรียมทหารรอบแรกพ่อบอกฮะ จริงเหรอก็พ่อก็เชื่อ <laughs> มึงสอบได้จริงเดี๋ยวกูจะไปดู
เออเออ
พอหลังจากนั้นบอกพ่อขอตังค์ ไปดูหนังหน่อยดิเฮ้ยพ่อให้เงินมา20 บาทซึ่งไม่เคยให้มาเลยนะตั้งแต่เด็กอ่ะ
โอ้โห
พ่อให้อย่างดีก็บาท2 บาท5 บาทเนี่ยมานี่พ่อให้20 บาท
ให้รางวัลเลย
เราก็ ไปเลยไม่ได้ดูอะไรเลย
ดูหนังเลย
<laughs> ไม่ได้ดูอะไรเลยไปเลยดูหนังโอ้โหทั่วเลยว่ามันเครียดมาจากไอ้การสอบนะ
ครับครับ
จนเย็นนะกลับมาบ้าน
ครับ ครับ
มาถึงพ่อมึงมานี่ไอ้ระยำ
เอาทำไมอีกอะ
<laughs> มึงรู้หรือเปล่าเขาจะเอามึงตกอ่ะเพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าตอนบ่ายให้มารายงานตัวมึงไม่ได้ดูเลยเนี่ย
โอ้โห
ไปให้กูเนี่ยต้องทำตัวเป็นมึงเป็นนักเรียนไปนั่งอยู่ตรงที่ในห้องเขาอ่ะเขาก็ถามกูบอกว่า เอาแล้วลูกไปไหนบอกว่ามันไปเอาหลักฐานกูต้องโกหกเขา พ่อเขาชอบโกหกนะ
โอ้โหพ่อเก่งมากนะ คุณพ่อเก่งมาก
กูต้องโกหกเขาโอ้โหหัวยับเลยคราวนี้มึง
อ๋อ แล้วคุณพ่อเป็นครูไม่ชอบโกหกใคร
<laughs> จำเป็น
เพื่อลูก
เพื่อลูกจำเป็นไอ้ได้ย่ำโอ้โหตีปุ๊บปุ๊บ
โอ้น่ารักมาก โอ้น่ารักมาก
จะอย่าทำอย่างนี้ต้องดูให้ดีก็เขาให้ไปทำอะไรไม่ใช่ลืมไปเลยไปเที่ยว
ไปดูหนังเพลินเลย
ดีนะ เขายังไม่เอาตก
ครับ
แล้วมึงจะต้องเตรียมตัวสอบ
ครับ
อะไรวิชาทั่วไปอีกนะ
ครับ ครับแต่พอมาสอบวิชาทั่วไปก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณพ่อแล้วนะ
แล้ว ก็ติด ไม่นะติด ก็ดีใจ ดีใจเพราะว่าคะแนนพละนี่ 100% เลยไม่มีตัดคะแนนเพราะว่าเต็มหมดทุกอย่าง
ครับ ครับ
เนี่ยอันนี้ที่ได้แล้วเป็นคะแนนช่วยเยอะ
ก็เลยเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะฮะ
เตรียมทหารก็เรียน2 ปีแต่ก็เรียนยากพอสมควรนะก็เรียนปานกลางท้ายๆนะก็เป็นนักกีฬาฟุตบอล
เออ
ของโรงเรียนเตรียมทหารมันถึงเรียนอย่างนี้ไง
ครับ
มันก็เรียนไปได้ไปเรื่อยแต่มันก็เอาตัวรอดได้
แต่พอเข้ามาในโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยก็เป็นที่ที่ทำให้ได้เจอกับเพื่อนรักคนหนึ่งก็คือร้อยตรีพนา
เพื่อนรักนี่เยอะเลยไอ้เหมียวอะไอ้ยงอะไรเนี่ยปืนใหญ่ไอ้มิตรไอ้ยงไอ้มอสเนี่ย
ก็จะสนิทกับทุกคนในรุ่นเลย
ทุกคนแต่อาจจะ เราอื่นอาจจะจำได้ไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราทบด้วยกันเนี่ย
ครับ
มัน7ถือว่าอยู่ด้วยกัน7 ปี
7 ปี
7 ปีเต็ม
โอ้โหเพราะฉะนั้นรักกันมากนะ
เพราะว่าเตรียมทหาร2 ปี
ครับ
นักเรียนแล้วอีก5 ปี
คุณพ่อพอเข้าไปในเตรียมทหารเนี่ยแน่นอนทหารเนี่ยมี3เหล่าถูกไหมฮะ มีความคิดที่จะไปทหารเรือทหารอากาศมั้งไหมฮะหรือว่ามุ่งมาทาง
มุ่งทบอย่างเดียว
ทบอย่างเดียวเลยเพราะอะไรฮะ
มีทบมันก็เพราะพี่เป็นทหารเรือแล้วเราก็ทะเลไม่ค่อยได้ไปไม่ค่อยรู้จักแต่เป็นทหารบกมันน่าจะดีกว่า
เหมาะกับเรามากกว่า
มัน เหมาะว่าเรา
เราสายจับจิ้งหรีดยิงนก
อากาศก็คงไม่ได้คิดเลย
ครับ
ก็มุ่งทหารบกอย่างเดียวนะ
ครับ
ตอนนั้นไม่มีตำรวจไม่มีตำรวจ
ครับ คุณพ่อตอนสมัยพ่อนี่มีการฝึกที่แบบสำหรับนักรบหน่วยพิเศษเนี่ยพวกเสือคาบดาบไหมพ่อ
โอ้ยการเป็นทหารเนี่ยนะมันตั้งแต่เตรียมทหารแล้วเขาก็เริ่มฝึกให้มันเป็นทหารแล้วให้เริ่มทั้งจิตใจร่างกายให้มันเป็นทหารนะให้มันเข้มแข็งทั้งร่างกาย
เข้มแข็ง
พอเข้าเรียนร้อยเนี่ยมันจะมีหลักสูตร คือการฝึกเนี่ย ยาวเลย 5 ปีอ่ะ
มากมาย โอ้
ยาวเลย
ครับ
ยุทธวิธีการรบอะไรทุกอย่างก็ฝึกเหมือนตั้งแต่ระดับพลทหารเลยนะเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นเหมือนหน้าที่พลทหารจนถึงผู้ค้ำหน่วยอ่ะ
ครับ
ถึงผู้ค้ำหมวดผู้ค้ำร้อยอ่ะ
ครับ
เนี่ยเขาจะฝึกเนี่ยนักเรียนร้อย
ครับ
แล้วก็ฝึกทุกปีตอนว่างการเรียนก็คือ summer
ครับ
หน้าร้อนนี่แหละแล้วก็มันจะมีหลักสูตร2หลักสูตรก็คือ Ranger Airborne ชั้น4เขาจะฝึกตอนชั้น4จำได้ชั้นปีที่ 4ฝึก
ครับ
Ranger Airborne เพื่อพอเป็นชั้น5จบปุ๊บมันจะมีพร้อมรบแหละ
ครับ
มี Ranger Airborne
ครับ
ซึ่ง Airborne ก็เป็นเรื่องโดดร่มเป็นอะไรเป็นก็เรื่องแต่ Ranger เนี่ยสำคัญเพราะว่าการที่เป็นหัวหน้าหน่วยขนาดเล็กไปรบเนี่ยมันควรจะผ่านหลักสูตรนี้มันเป็นหลักสูตรที่หนักที่สุดของกองทัพบก Ranger เนี่ยมันเป็นหลักสูตร Ranger ของอเมริกาก็มา เป็น Ranger ไทยเท่ากับไอ้ Recon ของทหารเรือนะ
ครับ
หรือหลักสูตรอะไรอื่นๆของตำรวจอะไรมันคล้ายๆกัน
เห็นเครื่องหมายแล้วก็รู้แล้วโอ้โห
หัวเสือคาบดาบ มาหัวเสือคาบดาบ
ครับครับ
ก็ไปเรียนตอนชั้น4แหละ
ครับ
พอถึงชั้น4เขาบอกอ้าวไงไปฝึก Ranger นี่ไปฝึกกันจากคนแต่มันไม่จบทั้งหมดหรอก
ครับ
ตอนวิ่งไงวิ่ง3 ไมล์ 5 ไมล์เนี่ยโอ้โหมันโหดวิ่งวัวต่างเนี่ยเวลาไม่ถึงก็ตก
ครับ
ร่างกายมันต้องแข็งแรงมาก
ครับ
เพราะว่าเมื่อเข้าป่าแล้วเนี่ย มันจะแทบไม่ได้นอนนะ
ครับ
ไอ้ Ranger แทบไม่ได้นอนมันถึงจะทนในการรับปัญหาต่างๆที่เขาฝึกโอ้มันจะรับตลอดเลย มันจะรับปัญหาผัดกันไปผู้กำหน่วยนะปัญหา2 วันเลย48เลยนี่นะ
ครับ
แล้วก็หนักที่สุดคือ72เนี่ย3 วัน
ก็คือฝึกทั้ง
ไม่ได้นอน
เรื่องความกดดันด้วยร่างกายด้วย
โอ้โหทั้งกดดันทั้งร่างกายทั้งจิตใจแต่บางคนก็ไม่รอดเพราะว่าไม่ผ่านการทดสอบร่างกายมั่งเวลาเรียนไม่ถึงไปป่วยระหว่างภาคป่าภูเขาทะเลอะไรก็แล้วแต่มันไปเจ็บป่วยโชคไม่ดี
ครับ ครับ
ชั่วโมงต้องป่วยชั่วโมงไม่ถึงก็ตก
ไปฝึกอยู่นานไหมพ่อ
แต่
Ranger เนี่ย
Ranger นี่ประมาณ2 เดือนกว่านะหรือประมาณ10 อาทิตย์เพราะมันมีทั้งภาคที่ตั้ง ภาคป่าภูเขาภาคทะเลภาคสวรรค์อะไรพวกนี้ป่าชายเลนนะเนี่ย
ครับคุณพ่อก็ฝึกตัวนี้เหมือนกัน
ฝึกไอ้พ่อเนี่ยมันซวยไง
ทำไมพ่อ
ซวย มันเป็นอย่างนี้เราก็สบายอยู่แล้วเพราะร่างกายเราแข็งแรงอะไรอยู่แล้วผ่านหมดนะไอ้ทดสอบร่างกายแต่ไอ้ปัญหา72 ชั่วโมงเนี่ย มันก็ใกล้จะจบแล้วจำได้ว่า มันเป็นภาคป่าภูเขาเขาไปฝึกตรงไอ้ต้นแม่น้ำเพชรอ่ะ
แก่งกระจานเหรอ
แถวนั้นน่ะ
โอ
มันเป็นต้นแม่น้ำเพชรแล้วเดินเข้ามาถึงชายทะเลเพชรบุรี
้ ครับ
ตรงชะอำอ่ะแถวๆนั้นน่ะ
ครับ
ต้องเดินมาถึงนั่น ผ่านป่าภูเขาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วไม่ให้อาหารให้ไข่ต้มไป2 ใบอ่ะ น้ำกระติก
เดินกี่วันนะพ่อ
ก็72 ชั่วโมงอยู่วันละ3 วัน
โอ้โห
โอ้ยเงี้ย
อืม
แต่ร่างกายต้องทนได้
ครับ
โอ้แต่ครั้นั้นก็ มันสะบักสะบอมใครอึดใครทน แล้วจำได้ว่าตอนนั้น พี่ปรีชาแคล้วปลอดทุกข์ท่านเป็นนายทหารการฝึกนายทหารยุทธการของเรนเจอร์นะ
ครับ
ท่านสำเร็จจากเวสต์พอยต์
ครับ
ท่านเข้มมากท่านเฮี้ยบมากเพราะท่านจบเวสต์พอยต์จบเรนเจอร์นอกด้วย
ครับ
ท่านก็มาคุมการฝึกรุ่นพ่อเนี่ยนะ
ครับ ครับ
โอ้โหแต่ปัญหาเนี่ยท่านให้ไข่ต้มไป2 ใบน้ำกระติก
อืม
ก็ไปอดน้ำมันอยู่ข้างบนนะโอ้โหคนจะอดน้ำตายโอ้โหมันทรมานปากเป็นคราบหมดเลย
ครับ
จะตายกันนะมันไม่ถึงอ่ะน้ำหมดไข่2 ใบ
ครับ
หมดแรงอ่ะ
แล้วอยู่
ไอเราก็เดินพยายามเดินลงมาจากเขาอะนะให้ถึงที่หมายอะนะมันใกล้แล้วเหลือไม่กี่ร้อยไม่ถึงกิโลนะ400-500
ครับ
เมตรหรือ300-400 เมตรจะถึงไอ้จุดที่เขา รับนักเรียนอ่ะ
อืม
ไอ้เราก็โซซัดโซเซ ไปพยายามไม่ถึงมันใกล้จะถึงแล้วชาวบ้านเนี่ยนะ
ก็ต้องผสม
เขามาเห็นเราอ่ะมันผ่านในบ้านอยู่ในชายป่าหลังตรงนั้นเขาก็สงสารนะเขาก็เอาน้ำมาขันนึงอ่ะ
ฮะ
ขันนุ่มเนี่ยเอามาให้เรากินเฮ้ยคนอดน้ำมันก็อดก็กิน
ครับ
อันนี้
ฟื้น
ก็กินมันก็ฟื้นเนี่ยก็เดินถึงแต่มันซวยตรงที่ว่าไอ้คนที่มารับเราที่เป็นนายสิบหรือจ่าเนี่ยเขามารับเราเขาเห็นเขาก็ไป บอกพี่วิชาว่าทหารไปขอน้ำชาวบ้านกิน <laughs> ซวยเลย พี่วิชาแกมาจากเวสต์พอยต์แกเชียบอ่ะ
เออ
แกก็ตัดคะแนนเลยตกเลยโอ้โหซวยเลย
ตกเลย
ตกเลยแล้วเหลืออีก3 วันจะจบแล้ว
โอ้โห
ปัญหาสุดท้ายคือปล่อยเกาะก็ถึงชายหาดปุ๊บเขาก็จะปล่อยเกาะ
ฮะ
แล้วมาบอกเราตอนวันอีกวันจะปล่อยเกาะบอกเองตก <laughs> โอ้แค้นโอ้โหไม่ได้แค้นแกนะ มันก็ความซวยนะ
เออ
มองเห็นเพื่อนเขากำลังจะข้ามเกาะแล้วโอ้โหมันเศร้าใจแล้วไอ้เครื่องหมายนี่เราก็อยากได้มากมันศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้ชายชาตินักรบ
ครับครับ
<laughs> มันสำคัญมากในจิตใจของเราเนี่ย
ครับ
เราเสียดายมากเลยแล้วกูจะมาเรียนได้อีกไหมเนี่ยนี่ คือ ก็วันนั้นเขาจะส่งเรากลับไปโรงเรียนร้อย
ครับ
เป็นคนสุดท้าย
ครับ
ตก ก่อนสำเร็จแล้ววันสองนอกนั้นเขาตกมาภาคที่ตั้งภาคอะไร แล้วก็วันก่อนจะไปเนี่ยเขาก็บอกจะปล่อยนักเรียนไปจะ ไป คลายเครียดที่ตลกตลาดแล้วก็ไปโอ้โหเมาเละเลยว่ะ
โอ้
ความช้ำใจ
จากเสียใจเรื่องเออ
ของหัวใจของทหารรุ่นหยับที่รบอ่ะ
ครับ ครับ
มันช้ำมาก
ครับ
ในความเสียใจอันเนี้ยที่เราเสียเครื่องหมายที่เราจะได้อยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับครับ
มันทำให้เราเมาเละเลย
ครับ
เมา พอขากลับเนี่ย จะกลับแคมป์อ่ะเราก็ขึ้นรถสองแถวมา
ครับ
รถมันจะจอดไม่จอดไม่รู้บอกเฮ้ยกูจะลงมึง จอดจอดมันไม่จอดนี่มันจอดช้าเราโดดเลยโดดมาก็กลิ้ง <laughs> กลิ้งไปกับถนนน่ะ
ครับ
มันบ้าแล้วนะมันเจ็บแค้นหัวใจมากเสียใจมากโอ้โหคราวนี้ตัวมันเป็นแผลเถือกเลยนะทายาแดงทิงเจอพัน้ผ้าโอ้แต่มันไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ว่าเราเสียใจที่ถูกส่งกลับ
ครับ ครับ โอ ครับ
แต่มันเสียใจมากนะที่เพื่อนเขากลับมาปุ๊บ้เนี่ยเขาติด Ranger Airborne เลย
โอ โหแล้วมันนิดเดียวนะ พ่อมันนิดเดียวเองนะน้ำขันเดียวเองนะเนี่ย
Ranger Airborne เลย เรานี่โอ้โหคิดมากแต่ค่อยๆทำใจแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปรบนะ
ครับ
เราไม่มี Ranger เลยเหมือนกับมีลางๆแต่มันติดไม่ได้
ครับ ครับ
เราไม่กล้าติด
ครับ
แล้วก็มีแต่ Airborne
ฮะ
แต่ที่เวียดนามอ่ะมันต้องติดเครื่องหมายแต่ที่ลาวไม่เป็นไร
ฮะ
ที่ลาวนี่เขาจะปลดออกมาไม่มีเครื่องหมาย
ครับ
แต่เรารู้ว่าเราก็เกือบจบอะ Ranger ลางๆนี่คือหัวเสือลางๆเสร็จแล้วเนี่ยพออายุเกือบ30เข้าไปเรียนใหม่ก็จบเลย
ฮะ โอ้ ฮะ ก็ร่ำเรียนนะฮะเป็นนักกีฬาด้วยร่ำเรียนด้วย
โอ้โหเรียน
จนสุดท้ายจบ นะฮะนักเรียนนายร้อยจปร
5 ปี
ไปรับตำแหน่งแรกที่ไหนฮะคุณพ่อ
เพราะเราไปสมัครไปเวียดนามนะ
ไปรบเลยเหรอ
เราสมัครไปเวียดนามตอนชั้น5ที่เขามาทาบทาม
เออ
ไอ้ชั้น5จะจบอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเดือน 2 เดือนเนี่ยใครอยากไปเวียดนามยกมือเลย
ครับ ครับ
ก็ไปกันสัก 30-40 คนน่ะที่ยกมืออยากจะไปรบ
ครับ ครับ
แล้วเราอยากรบคือเราก็ต้องไปเป็นผู้หมวด
ครับ
ตำแหน่งผู้หมวดนั่นแหละตำแหน่งแรกผู้ข้าหมวดปืนเล็กได้รบแน่
ก็ไปเวียดนามเลย
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ